มันขามแรงนะครับแต่ว่ามาเบิ่งความดกกับดกอยู่นะครับเบิ่งเบิ่งต้นนะครับเบิ่งต้นไส้นะครับ นี่นะครับ มันนาเฮานี่ฉีดตะปุยทั้งใบนะครับตอนปลูกก็คือบ่ได้ใส่ทั้งดินเลยบ่ได้รองพื้นนะครับก็คือยก ร่องไถยกร่องปลูกเลยนะครับบ่ได้รองพื้นนะครับก็ฉีดปุ๋ยทั้งใบอย่างเดียวนะครับล้วนเลยครับอันนี้ได้ห้าเดือนครับนี่ได้ห้าเดือนพอดีนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งหัวนะครับ มาเบิ่งหัวเบื้องต้น เดี๋ยวแพนกล้องไปเบิ่ง ต้นนะครับต้นกับซ้ำนี้นะครับเนี่ยครับเห็นบ่ครับนี่ ซ้ำนี่นะครับนี่ ซ้ำนี่ละ เดี๋ยวเอาไปขายว่าสิได้จากบาทนะครับว่าสิได้จากบาทราคานะครับมื้ออื่นก็สิได้ไปอยู่ดอกเที่ยวแรกแต่ว่ามื้อนี้เพิ่งเริ่มมางัดเบิ่งช่วงบ่ายนะครับบ่ได้มาเช้าตะเช้านะครับนี่ช่วงเช้าเฮ็ดงานนะครับเดี๋ยวเบิ่งหัว เดี๋ยวมาเบิ่งครับมาเบิ่งมาเบิ่งโดยรวมครับ นี่ ก็สิมีน้อยมีใหญ่นะครับก็สิมีน้อยมีใหญ่เป็นธรรมดาก็คือคนเหรอครับ <laughs> มีผู้น้อยมีผู้ใหญ่นะครับถึงสิ เกิดพร้อมกันก็สร้างเนาะครับก็แต่ว่าโดยรวมมันกับพานอยู่นะครับผมว่านะครับเนี่ย แต่ว่าถ้าเบื้องน้ำหนักนะครับถ้าเบื้องน้ำหนัก ถ้าเบื้องน้ำหนักว่าภายในไฮนี่นะครับผมสิเก็บสถิติแต่ละไฮนะครับว่าไฮเนี่ยมันสิได้น้ำหนักหลายปานใดนะครับเนี่ยไฮนะไฮเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ โดยรวมนะครับ เบื้องต้นนะครับ <laughs> เบื้องต้นบ่ใหญ่นะครับนี่เห็นบ่ครับนี่ นี่จังซี่ครับ นี่ครับ มาเบิ่ง ผมดกใส่ได้ครับส่วนมากดกครับนี่ เห็นไหมครับส่วนมากสีดกได้ครับเนี่ย ส่วนมากสีดก แต่ว่าคือความใหญ่บ่ทันได้หรอกครับเพราะว่าเวลาแค่หาเดือนเนาะครับเนาะก็จำเป็นต้องกู้นะครับเป็นมันนา เพราะเขาจะได้ทำ ถ้าเบิ่งนะครับว่าสิได้หลายปานใดนะครับผมสิ บันทึกไว้แต่ละไห้นะครับว่าไห้นี่สิได้น้ำหนักหลายปานใดเนาะครับ มันนาขามแรงเนาะครับก็ได้ซ้ำใดก็ถ้าเบิ่งว่าราคานะครับสิเป็นจังได กำลังงามเลยครับเนี่ย เพราะว่าเพิ่งได้ฝนเนาะครับเนาะเพิ่งถือฝนเห็นบ่ครับกำลังงามเลยเนี่ย เนี่ย ได้เงินหลายปานใดเนาะสิได้ อันค่าไถค่าปุ๋ยเฮาบ่ครับถ้าเบิ่ง <laughs> นี่แหละครับ รีวิว สู่กันเบิ่งเนาะครับนี่ เนี่ยครับ มันก็เป็นหัวดีอยู่ครับลงหัวดีอยู่ ลงหัวดีเพียงแต่มันบ่ทันได้เวลาเห็นบ่ครับมันสิหักง่ายครับเพราะว่าแป้งมันก็บ่ทันหลายเนาะครับมันก็เพิ่งห้าเดือนนะครับ แต่ส่วนมากครับ ถ้าเป็นเวลามันได้เนาะครับมันก็สิโอเคอยู่ล่ะแต่ว่านี่มันเป็นพื้นที่ไร่นาเนาะ ก็ทำใจละ เดี๋ยวมื้ออื่นสิได้เอาไปเยอะครับเที่ยวนึงเดี๋ยวจะ ไอ้รีวิวให้เบิ่งอีกครับว่ามันสิได้ราคาจากบาทนะครับเนี่ย บ่ครับ มื้อนี้ก็มา อั่นงัดวัง สี่โมงแลงนี่นะครับช่วงเช้าก็ไปเฮ็ดงานนะครับก็ เริ่มงัดเพราะว่ามันก็สัวสิเฮ็ดแล้วนะครับ เพราะว่าสิได้ไถหุดนาเฮาเพื่อสิผายเขานะครับ มันมันกำลังงามเลยครับ มันนาอายุห้าเดือนครับ ขุดเองโดยใช้อัน แมคโครหน่อยแนวงัดเฮานั่นแหละครับบ้านผมเพิ่นเอิ้นแมคโครเนาะแนวงัดนั่นล่ะ งัดเอาบ่ได้ใช้รถแท็กดอกครับ นี่ครับ หัวก็ กำลังงามนะครับ หัวกำลังงาม เบื้องต้นเราก็อยากหัวนะครับ ต้นน้อยๆนึงนะครับนี่เห็นบ่ครับ ต้นน้อยๆนึงเด้ต้นบ่ใหญ่เด้ครับ นี่ ต้นน้อยๆนึงนะครับ ขอให้มันมันครับ สิได้จากบาทบุนี่ครับมื้ออื่นนี่ละเที่ยวแรกนะครับ ก็จังใดเดี๋ยวสิ รีวิว ให้เบิ่งอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อครับที่ติดตามรับชม ช่องไร่ซาไกแล็บนะครับ